KTM เราจะรู้จักกันในชื่อของเจ้าแห่ง Adventure และจะเป็นอย่างไร ถ้าหากว่าเรานำเอารถที่ดีอยู่แล้ว มาสร้างให้มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ที่จัดหนักจัดเต็มแบบคาร์บอนโอเวอร์โหลด custom กับโมเดล KTM 890 Adventure R จากสำนัก Saku Moto จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกัน แต่ว่าก่อนที่เราจะไปรับชมกันนั้น พวกเราขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารของชาวมอไซค์ด้วยนะครับ การที่ KTM ได้ชนะการแข่งขันดาการแรลลี่ 18 ครั้งจากทั้งหมด 20 ครั้งก่อนหน้านี้ ถือว่าเป็นข้อพิสูจน์ว่าทางแบรนด์นี้ได้เป็นหนึ่งในผู้ผลิตที่น่าเกรงขามที่สุดในเกม ด้วยเหตุนี้การสร้างรถ adventure ที่ดีอยู่แล้ว ให้มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิม นั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องท้าทายมากยิ่งขึ้น Saku Moto สำนักแต่งแห่งหนึ่งในทวีปยุโรป ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นความสำเร็จว่าการสร้างรถที่ดีขึ้นกว่าเดิมมันเป็นอย่างไร โดยจะใช้ในโมเดลของ KTM Adventure 890R และใช้วัสดุที่ดีที่สุดอย่างคาร์บอนไฟเบอร์ และอุปกรณ์ออฟโรดต่างๆในระดับท็อป ทางสำนักก็ได้เริ่มโปรเจกต์นี้ด้วยการถอดส่วนประกอบต่างๆของ 890 ทั้งหมด รวมไปถึงเครื่องยนต์ถอดออกจากเฟรม เพื่อที่จะนำตัวเฟรมนั้นไปเคลือบนิกเกิล ตามโครงสร้างในสไตล์วินเทจ ซึ่งการออกแบบที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการแข่งขันดาก้าแรลลี่ได้รับการปรับปรุงเพิ่มโดยการใส่ Navigator Tower ที่มีเอกลักษณ์มาพร้อมกับชิลบังลมแบบใสในตัว แท็บเล็ตที่สามารถสัมผัสได้แสดงให้เห็นการนำทางของ GPS ซึ่งสามารถใช้งานได้ทั้งหมด โปรเจกต์นี้ได้รับการอัปเกรดเล็กน้อย รวมไปถึงเบาะนั่งของ Renesco ชั้นวางสัมภาระด้านหลัง การ์ดแฮนด์ของ Highway Dirt Bike ทั้งสองข้าง และแผ่นกันลื่นที่สั่งตัดด้วยเลเซอร์แบบพิเศษ ชุดล้อของ Takasago Excel ที่เป็นแบบซี่ทั้งหน้าและหลัง และติดตั้งยางปุ่มของ Golden Tire และระบบกันสั่นสะเทือนทางสำนักได้ใช้ของ WP Expert Pro ระดับท็อปที่ดีที่สุดของ 890 Adventure R ตัวถังที่เป็นของคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งตัว แน่นอนว่ารวมไปถึงแผงป้องกันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกาโช้ค บังโคลน และกระจังหน้าหม้อน้ำ ทำให้ KTM 890 Adventure R คันนี้มีความน่าสนใจไม่น้อย และพละกำลังของคันนี้มีมากถึง 100 แรงม้า ถือว่าเป็นสมรรถนะที่ทรงพลังที่สุดในบนทางวิบาก ด้วยเหตุนี้จึงเลือกใช้ระบบไอเสียของ SC Project ที่ทำมาแบบ Full Titanium เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะครับกับโมเดลนี้ หวังว่าจะถูกใจหลายๆ คนไม่น้อย และเพื่อนๆมีรถสวยๆอะไร ก็สามารถเอามาอวดชมกันได้ แต่ก่อนที่จะจากกันไป พวกเราขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารของชาวมอไซค์ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ในเหลาข่าวในครั้งหน้า ผมแอดบาร์รายงาน สวัสดีครับ